ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yaya Kalaya Channel นะคะ ก็คือเราเนี่ยก็คือห่างหายกันไปนานเลยนะ ก็มีธุระแล้วก็มีภารกิจนะคะ ที่จะต้องทำประมาณเดือนสองเดือนที่แล้ว ซึ่งตอนนี้นะคะ เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะแบบเออมาแต่งหน้าแล้ว อยากจะมาอัดวิดีโอแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นลุคอะไรนั้นก็คือมันเป็นลุคที่วันนี้นะคะ ก็จะแต่งหน้าเป็นลุคของ Bella นะคะ รูปนี้เลยนะคะ เป็นเป็นลุคที่เรารู้สึกว่าเอออยากจะ challenge อยากจะลองแต่งตามเขาดูนะ เดี๋ยววันนี้มาแกะเมคอัพกันไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะก่อนสิ่งอื่นใดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงเป็นเอ่อ base makeup นะคะ เป็น The Pore Professional นะคะของเอ่อ Benefit นะคะ ตัวนี้เลยค่ะค่ะเดี๋ยวหลังจากนั้นนะคะ เราจะลงเป็นรองพื้นกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้เป็นของนี่เลยละกันนะคะ เป็น cushion ของ Dior แทนเนาะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ลงเป็นรองพื้นนะคะ วันนี้ใช้ของ Dior เหมือนกันนะคะ Forever Skin Correct นะคะ อันนี้เป็นสี หนึ่งจุดห้า เอ็น นะ เราจะใช้ตรงใต้ตาเนาะอีกสีหนึ่งนะคะ เป็น สอง ดับเบิลยู ความจริงนี้มันก็จะแอบเข้มไปกว่าหน้านิดนึงนะ อันนี้จะใช้ตรงรอยสิวเล็กน้อย เราก็จะไปที่งานคิ้วเลยค่ะ ก็คือหลังจากที่ดูรูปของ Bella เนี่ย เขาจะเหมือนแบบไม่ได้เขียนอะไรชัดมากนะคะ เขาจะมีแบบเออถมๆสีตรงแบบว่าปลายคิ้วนะคะ แล้วก็เขาจะใช้เหมือนแบบแปรงนะคะ ปัดให้มันตั้งนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันดูค่ะ แต่เราจะใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ ของ Benefit รุ่น Brow Control Pro นะคะ แล้วก็จะใช้เป็นสีที่เข้มที่สุดนะคะ เอาไว้ที่จะเขียนที่หางตานะคะ หางคิ้วขอโทษค่ะ ค่ะ ก็คือเขียนไปเขียนมาก็รู้สึกว่า <laughs> มันก็เหมือนจะเต็มทั้งคิ้วแล้วนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะใช้เป็นเจ้าตัวอันนี้นะคะ เอ่อ Benefit เอ่อ Benefit twenty-four hour Hour Brow Setter นะคะ ตัวนี้ เห็นไหม ที่เป็นแปรงอย่างนี้นะคะ แล้วก็แปรงเลย ก็สำหรับอายแชโดว์วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นของ palette นี้ Natasha Denona Bronze Palette นะคะ แล้วก็สีที่จะใช้เป็นสีที่ชื่อว่า Sun Tan สีนี้นะคะ ลงสีให้ทั่ว แล้วก็ค่อยๆมา ขึ้นมา ใกล้ๆกับ คิ้ว ตรงนี้ แล้วก็มาถึงข้างหน้า มาถึงตรงหัว ของจมูกเขาเรียกว่าอะไร ดั้งจมูก เหมือนเขาจะทำแค่นี้ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้สีเดิมนี่แหละ ลงมาข้างล่าง แบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวก็จะใช้เป็นอีก palette หนึ่งนะคะ ก็คือเป็นของ Soft Glam จริงๆแล้วอ่ะใช้ palette อะไรก็ได้นะที่เป็นสีดำ ซึ่งเราจะใช้สีดำในนี้แหละ ในการลงนะคะ ก็ใช้กับแปรงที่แบบหัว เล็กๆแบบนี้เลย ก็สีดำของอนาตาเซียอันนี้มันค่อนข้างเข้มมาก ก็ เอ่อวิธีการก็คือเราจะลงเป็น สีดำ ด้านล่างไปเลยนะคะ อันเนี้ยก็คือจะลงใช้เป็นอายแชโดว์ฝุ่นหรือว่าจะใช้เป็นเหมือนแบบ ที่เขียนขอบตาก็ได้นะคะ สีดำ แต่เรามองว่า ในแบบเขาอะค่อนข้างที่จะ ฟุ้งๆอะ อืม เราเลยอยากให้แบบ ฟุ้งบ้าง อันนี้ก็คือ จะ เขียน แบบ แทบจะแบบทั้งขอบของดวงตาเลยนะ โดยที่ข้างล่างเนี่ยเขาจะต้องแบบเห็นเป็นเส้นฟุ้งๆอย่างนี้ แล้วก็ค่อนข้างหนา หน่อย แล้วก็ ด้านบนเนี่ยเขาไม่ทำให้มัน หนา ก็คือมันจะบางกว่าข้างล่างนะคะ มันดูเหมือนคนตาลอยๆ อารมณ์นั้น แล้วก็สีดำก็เดี๋ยวต้อง เขียน ประมาณนี้เลย แต่ว่า สิ่งที่เขา ทำก็คือ เขาน่าจะใช้เป็น หมายความว่าช่างแต่งหน้าของเขานะน่าจะใช้เป็น เอ่ออย่างที่บอกเป็นอายแชโดว์เอ้ย เป็น คล้ายๆเหมือนอายไลเนอร์ อันเนี้ยเขียนไปข้างในขอบตาอีกครั้งหนึ่งให้มันเหมือนแบบว่า ให้มันดำให้หมดอะ เราอาจจะ ใช้เป็น เดี๋ยวนะ สี เออสีเดิมเอ้ยไม่ใช่ สีเดิมที่ทาทั้งหมดนะคะ ให้มันฟุ้งออกมาอีกหน่อย ให้ก็เดี๋ยวเราจะไปทำอีกครั้งหนึ่งให้เข้ากันนะคะ ค่ะ แล้วก็เสร็จจากที่ตาแล้วเนาะ ก็ยังเสร็จไม่สมบูรณ์ <laughs> ต่อไป ก็คือจะดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ ซึ่ง จริงๆแล้วจากแบบเนี่ยมันเขาไม่ได้ติดขนตาปลอมนะ ก็คือเขาจะปัดขนตา ขึ้นไปเลย นะคะ ให้เห็นเป็นแบบว่า เป็นจับช่อๆของของของเส้นขนตานิดนึงด้วยนะ เราใช้เป็นอันนี้ละกัน Maybelline Sky High นะคะ เป็นเป็นที่ปัดขนตาที่เราไม่ค่อยอยากจะใช้ที่ไปทำงานหรือว่าไปเรียนเลยอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเหมือนแบบขนตาเราแบบยาวมากแล้วแบบ มันไปโดนตรงบริเวณด้านบน ของเปลือกตา กลายเป็นว่าเป็นรอยไปซะอย่างนั้น <laughs> ทั้งวัน นอกจากนี้แล้วเขายังใส่คอนแทคเลนส์ด้วยนะคะ เวลาใส่คอนแทคเลนส์เป็น สีน้ำตาล ค่ะ ต่อมาเป็นเอ่อ contour นะคะ shading contour จะสังเกตเห็นว่าตรงรูปหน้าเขาจะเป็นเงี้ย เนี่ยตามเงาเงี้ย เนี่ยเหมือนเขาจะแบบเฉดมาเงี้ย นะ ก็อ่ะเดี๋ยวทำตาม ซึ่งตอนแรกคิดว่าจะใช้เป็นแบบครีม contour แต่ว่าสีที่มีมันเป็นแบบ cool tone ซึ่งจะดู ไม่ไปด้วยกัน กับ ตานะคะ ก็เลยใช้มามาตัดสินใจใช้มาเป็นของกุชชี่นะ อันนี้เราใช้เป็นเบอร์สาม สีเขาก็มันค่อนข้างรับกับอันนี้ ที่ตาค่อยๆวาดลงมา อันเนี้ย แล้วก็มองตรง ตรงนี้ เห็นไหม มาลงมา ทีนี้เอ่อที่ จมูกนะคะ ก็จะชัดมากเขาเฉดแบบ ชัดก็คือไปตามสัน ของจมูกทุกคนเลยอะใครอยากเล็กก็บีบให้เล็กลง เขาอย่างนี้เลยอะปึ๊บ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 แล้วก็มี แรงเงาตรงข้างๆค่ะต่อมาเป็นการลง blush on นะคะ ซึ่ง blush on ของลุคเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลย เพราะว่า bronzer เขาชัดมากๆแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาแอบลงนิดหน่อยนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะใช้เป็นของอันนี้เลยของ Kat Von D หรือ เค วี ดี นะคะ เป็นสี Honey Suckle นะคะ สีเขาจะออกเป็น นูดนูดน้ำตาลส้มเบาๆ ไม่ได้ออกส้มจ๋า ก็เดี๋ยวจะใช้ เอ่อ แรง นะคะ ในการลงเลย เนี่ย ลงบริเวณ คือเขาไม่มีอะไรมาอยู่ตรงหน้าแก้มเลยอะ ก็คือเราจะต้องลงไปในแนวเฉียง ลงมาแบบนี้เช่นเดียวกัน ก็เดี๋ยวเรามาปัดไฮไลท์กันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะใช้เป็นของ Bobbi Brown นะคะ สี Warm Glow เย็นมากนะคะ แต่เราจะแตะไปที่ตรงแบบขาวๆนะ เพราะว่าโดนสีน้ำตาลเนี่ยมันจะ น่าจะหมองแทนที่จะพุ่งนะคะ ก็ลง ไฮไลท์ไปยังบริเวณต่างๆตามปกติอันนี้ เหมือนเขาแบบ เหมือนมีเงาอะไรตรงสักอย่างอะตรงเนี้ย ต้องปัดด้วยนะ สีทองนี้เลยแล้วกัน มันเหมือนมีความสะท้อนอะไรบางอย่าง นะคะ ตรงเนี้ย เห็นปะ เดี๋ยวเราจะปัดนี้ ให้ดูมิติต่อมาเป็นสิ่งที่แบบว่าจะเกือบสุดท้ายแล้วก็คือทาลิปนะคะ ลิปวันนี้ใช้ถึงสามแท่งด้วยกัน อ่ะ อันแรกก่อนเนาะ อันแรกเลยเป็นเรา อันนี้เราเลือกเป็นของ Dior นะคะ Dior Rouge นะคะ สีหนึ่งร้อยนะคะ Nude Look Matte นะคะ สีจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งในในลุคของเขาจะเป็นสีแบบชมพูแมทแมทนะ ก็เลือกมาเลย อืม ลืมบำรุงปากก่อนอะ ปากแห้งสุด <laughs> ก็ป่วยมาก <laughs> นะเวลานี้ โอเค ยังไม่จบเท่านั้นนะคะ เหมือนเขาจะลง เหมือนเขาจะซีดกว่านั้นนิดนึง จะซีดกว่านี้อีกเหรอ ซีดเดี๋ยวเราจะมาลงเข้มทับข้างบน ทับข้างบนนะ อันนี้ก็ อ๋อ ลืมบอกไป อันนี้เป็นของ Shiseido นะคะ อันนี้เป็นสี Whitening Nude สามหนึ่งหนึ่ง ก็เป็นสีที่ทาเอ็น พื้น ได้ดี อีกสีหนึ่งนะ ไม่ค่อยได้หยิบขึ้นมาเท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่หาไม่เจอ ก็มันอีกนิดนึงเกือบเกือบจะได้ เกือบจะใช่ละ ยังไม่จบนะคะ เป็นอันสุดท้ายนะคะ วันนี้เลือกใช้เป็นของ Chanel นะคะ Chanel รุ่นนี้เลย อ่า Rouge Allure Black เบอร์หกสิบสอง สีสติล ชื่อสติล สีเขาสวย ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นอันที่เหมือนแบบ มันมีสีขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราจะ เหมือนเขาแบบ เขาก็ทาไอ้ล่อๆเลยนะ อ่ะรอบๆเดี๋ยวเราจะใช้ แปรง เอ่อ blend ค่ะ ข้างนอก ให้เหมือนเกินข้อออกไปหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลบจะใช้เป็น คือจริงๆแล้วมันมีแป้งอยู่ตัวหนึ่งที่เราชอบมากก็คือแป้งเจ้านาง ความจริงนางก็ประมาณนี้แล้ว คือชอบให้เขาแบบ เขาจะเก็บรายละเอียดได้ดีอ่ะ อันนี้เราจะเอามาเก็บ รายละเอียดขอบปาก สำหรับลุควันนี้นะคะ ที่เลียนแบบของ เอ่อ ชื่ออะไรนะ <laughs> Bella นะคะ ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไป finish look ให้ complete มากกว่านี้ค่ะ เฮ้ทุกคนก็กลับมาแล้วนะคะ ก็ finish look นี้เลยนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะเหมือน Bella ไปมากกว่านี้แล้ว นะคะ ถ้าเหมือนก็คือเดี๋ยวแบบ Bella ไม่มีที่ยืนอะไรเงี้ย ก็คือ ประมาณนี้เลย <laughs> ตอนแรกมากนะคะ ก็สำหรับลุคนี้มันก็เป็นอะไรที่แบบแฟชั่นแฟชั่นนิดๆนะคะ ก็คืออาจจะใช้ในชีวิตประจำวันยาก แต่ว่า ถ้าแบบแต่งหน้าแล้วก็ถ่ายรูปเนี่ย ก็เล่นๆอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคได้เฟซเฟียสนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วมันดูเป็นเมคอัพที่เหมือนจะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ แต่จริงๆแล้วก็คือมีความ แอบยากอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะเราก็ไม่เคยที่จะแบบทาระบายสีตาไปจนถึงคิ้ว หรือมาตรงดั้งอะไรแบบเนี้ย แล้วก็รายละเอียด detail ที่เขาแบบเห็นได้ชัดคือตรงสันจมูกนะคะว่า เออเส้นนี้แบบมัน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 เป็นมันคล้ายๆจะเป็นเส้นเดียวกันจากข้างบนลงมา แต่ก็ ไม่ใช่นะคะ ก็มีการเฉดดง shading ในรูปแบบที่ แปลกตาออกไป แล้วก็คงไม่ได้ใช้จริงๆในชีวิตประจำวันแหละเนาะ สำหรับลุคนี้นะคะ ก็อย่างที่ว่าไป ถ่ายแบบสวยๆ fierce ๆเก็บรูปลง ไอ จี ต่างๆเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็แบบโอ้มีความม้วนผมม้วนผมอะไร ต่างๆ ซึ่งแบบก่อนอันนี้ก็คือขี้เกียจ <laughs> ไม่เคยทำ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy กันนะคะ แล้วก็ยังไงก็แล้วแต่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบแล้วกลับมาเจอกันจ้า บ๊ายบาย